เทศกาลสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของประเทศไทยได้ปิดฉากลงอย่างสวยงาม ท่ามกลางความสุขและความสนุกสนานที่อบอวลไปทั่วทั้งประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นในกรุงเทพมหานครเชียงใหม่ขอนแก่น ภูเก็ต หรือจังหวัดเล็กๆอีกมากมาย ทุกพื้นที่ต่างก็รวมกันสร้างสีสัน และสร้างความรื่นเริงที่สะท้อนให้เห็นถึงเสน่ห์อันล้ำค่าของสงกรานต์ไทยอย่างแท้จริง ปีนี้ถือเป็นอีกหนึ่งปีที่เทศกาลสงกรานต์ได้กลับมายิ่งใหญ่อย่างเต็มรูปแบบอีกครั้ง หลังจากที่ผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากจากโควิด สิบเก้า ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติต่างแห่กันเดินทางมายังประเทศไทย เพื่อสัมผัสประสบการณ์สงกรานต์ที่ขึ้นชื่อว่ามันที่สุดในโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักท่องเที่ยวจากประเทศจีน เกาหลีใต้ญี่ปุ่น สหรัฐอเมริกาและประเทศในแถบยุโรป ที่ต่างกล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่านี่คือเทศกาลที่ไม่ควรพลาดในชีวิต กิจกรรมต่างๆที่จัดขึ้นในแต่ละจังหวัดก็จะมีความหลากหลายเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นขบวนแห่ต่างๆ หรือการประกวดนางสงกรานต์ และการเล่นน้ำตามท้องถนนใหญ่รวมไปถึงปาร์ตี้โฟมและคอนเสิร์ตสุดมัน ที่เรียกเสียงหัวเราะและรอยยิ้มจากผู้ร่วมงานได้ตลอดทั้งวันทั้งคืน บรรยากาศแห่งความสุขนั้นแทบจะจับต้องได้โดยจากสายตาของผู้คนที่เต็มไปด้วยความรื่นเริงอย่างแท้จริง ในหลายพื้นที่โดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวหลักอย่างถนนข้าวสารสีลมเชียงใหม่หรือพัทยา ต่างก็มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้าร่วมกันเป็นอย่างมาก หลายคนแต่งตัวด้วยเสื้อฮาวายสีสันสดใส พร้อมถือปืนฉีดน้ำขนาดใหญ่ และเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานร่วมกับชาวไทยอย่างไม่มีช่องว่างทางวัฒนธรรม บางคนถึงกับบอกว่านี่คือครั้งแรกที่รู้สึกว่าได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวใหญ่ในต่างแดน อย่างไรก็ตามนะครับสำหรับใครที่ยังเล่นน้ำไม่จุใจหรือรู้สึกว่ายังมีพลังเหลืออีกมากมายคุณก็ไม่ต้องกังวลไป เพราะยังมีอีกหนึ่งงานสงกรานต์ที่กำลังจะจัดขึ้นในเร็วๆนี้ และเรียกได้ว่าจะเป็นหนึ่งในงานที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวและน่าสนใจไม่แพ้สงกรานต์ในพื้นที่อื่นๆเลยทีเดียว นั่นก็คือเทศกาลงานสงกรานต์ที่พระประแดง สงกรานต์พระประแดงเป็นงานสงกรานต์ที่จัดขึ้นหลังจากวันสงกรานต์ใหญ่จบสิ้นลง โดยในปีนี้จะมีขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งพื้นที่แห่งนี้จะมีความโดดเด่นตรงที่เป็นที่ชุมชนของชาวไทยเชื้อสายมอญที่ยังคงรักษาประเพณีดั้งเดิมไว้อย่างเหนียวแน่น ภายในงานผู้เข้าร่วมจะได้สัมผัสกับบรรยากาศของงานสงกรานต์ที่แตกต่างจากพื้นที่อื่นๆอย่างสิ้นเชิง เพราะนี่ไม่ใช่แค่การเล่นน้ำเท่านั้น แต่จะเป็นการแสดงถึงความศรัทธาความเคารพ และความรักในบรรพบุรุษของชาวไทยเชื้อสายมอญ ไฮไลท์ของงานนี้จะเป็นการแห่นางสงกรานต์ในรูปแบบมอญ และจะมีขบวนช้างน้ำการแสดงศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้าน การรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ การละเล่นพื้นบ้านต่างๆอีกหลากหลายรูปแบบ นอกจากกิจกรรมต่างๆแล้ว ยังมีการจัดงานปาร์ตี้แบบพื้นบ้านและอาหารมอญโบราณ งานสงกรานต์ที่พระประแดงยังเป็นอีกหนึ่งในไม่กี่แห่งในประเทศไทยที่มีการผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมการเล่นน้ำและพิธีต่างๆได้อย่างลงตัวนั่น จึงให้ผู้ที่มาร่วมงานไม่เพียงแต่ได้รับความสนุก แต่ยังได้รับความรู้สึกที่อบอุ่นใจ และได้เรียนรู้กับสิ่งต่างๆที่ลึกซึ้งได้มากยิ่งขึ้น นักท่องเที่ยวต่างชาติที่เคยร่วมงานในปีที่ผ่านมานะครับต่างบอกตรงกันว่า สงกรานต์ที่พระประแดงมีความพิเศษที่ไม่เหมือนใคร เพราะชาวต่างชาติจะได้เห็นถึงรากเหง้าต่างๆของชาวไทย ที่มีชีวิตชีวาและยังคงดำรงอยู่ได้อย่างเข้มแข็ง หลายคนเลือกที่จะกลับมาอีกครั้งในปีนี้เพื่อมาสัมผัสกับความประทับใจแบบดั้งเดิมอีกครั้ง สำหรับการเดินทางมายังพระประแดงก็ไม่ยากเพราะอยู่ห่างจากกรุงเทพเพียงไม่กี่กิโลเมตร เราสามารถเดินทางได้ทั้งจากทางรถยนต์ส่วนตัวหรือรถโดยสารประจำทางก็ได้เช่นกัน สำหรับสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นับเป็นอีกหนึ่งปีทองของประเทศไทย ที่สามารถแสดงออกให้เห็นถึงศักยภาพในการจัดงานสงกรานต์ไทย ที่ส่งออกไปสู่สายตาชาวโลกได้อย่างเต็มที่ สงกรานต์ไทยเป็นการส่งเสริมให้ประเทศไทย ยังคงเป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางยอดนิยมสำหรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก และสำหรับใครที่ยังโหยหาความชุ่มฉ่ำและบรรยากาศของเทศกาลแห่งรอยยิ้ม คุณก็อย่าลืมไปเยือนงานสงกรานต์พระประแดงที่จะถูกจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้ รับรองว่าคุณจะได้รับทั้งความสนุกทั้งความประทับใจและประสบการณ์ใหม่ที่ไม่มีวันลืมได้อย่างแน่นอน และปีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปีที่มีผู้คนจำนวนมากได้ออกมาสาดน้ำเพื่อคลายร้อน และร่วมเฉลิมฉลองเทศกาลสงกรานต์อย่างคึกคัก แต่ทว่าในปี สองพันยี่สิบห้า นี้หนึ่งในสถานที่ที่ได้รับความสนใจมากที่สุด เช่นเดียวกันคือ ไอคอนสยาม ศูนย์การค้าและแลนด์มาร์คระดับโลก ที่ตอนนี้ได้กลายเป็นดาวเด่นที่สุดของเทศกาลในปีนี้ไปแล้ว โดยไอคอนสยามได้มีการจัดงานสงกรานต์อย่างยิ่งใหญ่ และเต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์ที่ยากจะลืมเลือน ปีนี้ไอคอนสยามได้ยกระดับเทศกาลสงกรานต์ให้กลายเป็นมหกรรมวัฒนธรรมไทย ที่ผสมผสานระหว่างความงดงามแบบดั้งเดิม และความทันสมัยได้อย่างกลมกลืน ไฮไลท์สำคัญของงานปีนี้คือขบวนแห่นางสงกรานต์ที่สุดอลังการ ที่ได้รับการกล่าวขานไปทั่วโลกออนไลน์ โดยมีนักแสดงสาวชื่อดังอย่างคุณโบเมลดา ที่มาช่วยรับบทเป็นนางสงกรานต์ในปีนี้ ด้วยการปรากฏตัวในชุดทุงสเทวี คุณโบได้สวมใส่ผ้านุ่งไหม ยกทองผ้ายกเมืองนครที่หายากและทรงคุณค่า และได้ห่มด้วยผ้าสบายสีทองที่ปักประดับดิ้นทองเลื่อมด้วยลูกปัดคริสตัลสีแดง ขบวนแห่ในครั้งนี้เริ่มต้นขึ้นในบริเวณลานด้านหน้าของไอคอนสยาม ซึ่งถูกตกแต่งอย่างวิจิตรการตาด้วยฉากจำลองที่คล้ายกับเมืองโบราณ และมีการผสมผสานกับเทคโนโลยีของแสงสีและเสียงอีกด้วย ที่จะช่วยสร้างบรรยากาศอันเปี่ยมไปด้วยความสุข ขบวนแห่ได้เคลื่อนผ่านฝูงชนที่หลั่งไหลมารอชมกันตั้งแต่ตอนเช้า ผู้คนจะแน่นทั้งริมแม่น้ำและบริเวณลานกิจกรรม หลายคนถึงกลับยกกล้องขึ้นมาบันทึกภาพและหลายคนได้ไลฟ์สดผ่านโซเชียลมีเดีย นั่นจึงทำให้ภาพบรรยากาศของงานในครั้งนี้ออกมาสุดอลังการ จนกลายเป็นกระแสไวรัลที่มีการพูดถึงกันอย่างหลากหลายเพียงไม่กี่ชั่วโมง เสียงจากนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่มาร่วมงานบ่งบอกถึงความประทับใจเป็นอย่างมาก นักท่องเที่ยวบางคนกล่าวว่า ผมเคยเห็นสงกรานต์ผ่าน YouTube หรือในสารคดีต่างๆในประเทศของผม แต่ของจริงที่ประเทศไทยมันน่าทึ่งมากไม่ว่าจะเป็นความสวยงามและความยิ่งใหญ่ ทั้งหมดนี้มันดูสุดยอดมากครับ ในขณะที่นักท่องเที่ยวบางคนได้กล่าวคำชื่นชมด้วยรอยยิ้มว่า งานนี้อลังการกว่าที่ฉันเคยจินตนาการไว้มาก โดยเฉพาะการแต่งกายของนางสงกรานต์ นอกจากนี้นะครับสิ่งที่ทำให้สงกรานต์ที่ไอคอนสยามปีนี้โดดเด่นเป็นพิเศษ ไม่ใช่เพียงแค่ขบวนแห่เท่านั้นนะครับ แต่ยังรวมถึงกิจกรรมต่างๆที่ถูกจัดขึ้นภายในงานนี้ไม่ว่าจะเป็นท่วงท่าการร่ายรำที่งดงามอีกด้วย จากภาพที่ปรากฏบนสื่อสังคมออนไลน์ เราจะเห็นผู้คนหลากหลายเชื้อชาติยืนเรียงรายกันเป็นจำนวนมาก บ้างก็นั่งชมการแสดงด้วยสายตาที่เปี่ยมไปด้วยความตื่นตาตื่นใจ บ้างก็ถ่ายวิดีโอเพื่อเก็บภาพที่สวยงามเอาไว้ บรรยากาศที่ไอคอนสยามจะเต็มไปด้วยรอยยิ้ม ด้วยเสียงหัวเราะและความสุขที่ส่งต่อกันไปอย่างไม่มีพรมแดน สงกรานต์ สองพันยี่สิบห้า ที่ไอคอนสยามในครั้งนี้ จึงไม่ใช่แค่การเล่นน้ำธรรมดาเหมือนในทุกปีที่ผ่านมา แต่ยังกลายเป็นเวทีสำคัญในการแสดงออกถึงความภาคภูมิใจในวัฒนธรรมไทย ผ่านการจัดงานอย่างพิถีพิถันและการสร้างประสบการณ์ที่ตราตรึงใจให้กับนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกได้อีกด้วย การจัดงานที่ยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ยังถือเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยในช่วงครึ่งปีแรก โดยเฉพาะหลังจากที่ประเทศไทยเพิ่งฟื้นตัวจากสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า หลายภาคส่วนต่างมองหาโอกาสในการฟื้นฟูธุรกิจในด้านการท่องเที่ยวและการบริการ ซึ่งสงกรานต์ที่ไอคอนสยามในปีนี้ก็สามารถตอบโจทย์นั้นได้อย่างชัดเจน ปีนี้มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้ามาเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก ขณะที่อัตราการจองโรงแรมในกรุงเทพก็มีการเพิ่มสูงขึ้นเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะในพื้นที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งนี่สะท้อนให้เห็นว่าอีเวนต์ในลักษณะนี้สามารถสร้างผลประโยชน์ในเชิงบวกต่อระบบเศรษฐกิจได้ในวงกว้าง ทั้งจากการจ้างงานการใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวและภาพลักษณ์เชิงบวกของประเทศในระดับโลก นอกเหนือจากมิติด้านเศรษฐกิจแล้ว งานสงกรานต์ที่ไอคอนสยามยังทำหน้าที่ได้ดี ที่จะช่วยยกระดับภาพลักษณ์ของประเทศไทยในสายตานานาชาติได้อีกด้วย การที่คนรุ่นใหม่ทั้งในประเทศไทยและจากต่างประเทศได้มีโอกาสสัมผัสประสบการณ์ในงานโดยตรง นี่ถือเป็นก้าวสำคัญในการส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ของไทย ซึ่งจะส่งผลในระยะยาวต่อทั้งการท่องเที่ยวการส่งออกสินค้าไทย และการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมในเวทีระดับโลก ดังนั้นจะกล่าวว่างานสงกรานต์ สองพันยี่สิบห้า ที่ไอคอนสยามที่ผ่านมา จะเป็นมากกว่างานรื่นเริงก็ไม่ผิด เพราะนี่คืองานระดับชาติที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจ และไม่ว่าเทศกาลแห่งนี้จะผ่านพ้นไปแล้ว หรือยังคงดำเนินต่อไป แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือสงกรานต์ สองพันยี่สิบห้า จะทิ้งร่องรอยแห่งความประทับใจเอาไว้ในใจของผู้คน และจะได้สร้างมาตรฐานใหม่ให้กับการเฉลิมฉลองสงกรานต์ในอนาคตได้อย่างแท้จริง